สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้าตาค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้าตาสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ แล้วรอบนี้น้าตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายมาขายลอตเตอรี่ให้เพิ่นเนาะค่ะ ขายลอตเตอรี่ให้เพิ่นสองคนค่ะ คนหนึ่งเป็นผู้ชายวัยกลางคนอีกคนหนึ่งเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ แต่เลขลอตเตอรี่ที่เพิ่นได้มากก็คือ3โตวค่ะ2ขุมค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าตาพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้าตาค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
เสียตาค่ะสวัสดีค่ะ
น้าตาครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้าตาอีกรอบเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าน้าตาฝันดีแล้วเมื่อคืนนี่น้าตาฝันว่าจังไดน้อเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังได้ค่ะ
ค่ะก็ฝันเนาะ มาตาก็ฝันว่าอันก็เฮ็ดงานบ้านในเฮือนนี่ล่ะเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย ก็เลยโอ๊ยก็เลยไปนั่งเล่นหน้าบ้าน
ค่ะ
ไปนั่งเล่นคุยกัน กับน้องฟิล์มนี่ล่ะนั่งย่างกลับไปกลับมาอยู่หน้าบ้านใต้ต้นไม้แน่เนาะค่ะโศกหน้าบ้านแน่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะบ้านนี้ ก็มีเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่
ค่ะ
ขายลอตเตอรี่ ผู้แรกเนาะ
ค่ะ
ผู้แรกเพิ่นก็มาเพิ่นเป็น
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่น
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
ประมาณ40กว่าปีนี่ล่ะ
ประมาณ 40กว่าปี
แม่นเพิ่นกายมานั่งถึงอยู่เพิ่นก็ถามว่าน้าเอาซื้อลอตเตอรี่บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ทางน้าตาก็เลยว่า โอ๊ย อัน ซื้ออยู่บ่คือบ่มีเงินก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อัน เลขนี่มันเหลือใบสุดท้ายเด้ครับซอยผมแหน่เพิ่นว่าผู้แรกเนาะ
อื ม ค่ะ
ผู้แรกบัดนี้ก็เลยว่าเอาก็เลยเบิ่งนำเพิ่นเอ้าเจ้าคือบ่เอาไว้ล่ะมันเหลือใบเดียวบ่ผมอยากขายออกเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยเบิ่งเลขนำเพิ่นตัวใดล่ะเอามาเบิ่งดูก็เลยว่า เป็นเลข044แหมค่ะพี่น้อง
044 เลข3ตัว
แม่น แม่น 044ก็เลยโอ้เลขเบิ้ลบ่
อืม
ก็เลยซื้อเอานำเพิ่นใบหนึ่งพี่น้อง
แต่ว่าน้องตาก็ซื้ออยู่
แม่น
อืมค่ะ
ก็ เอานำเพิ่นใบหนึ่งเพิ่นก็ขอบคุณได้หลายเด้อครับให้โชคให้หมานเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เราก็ขี่ออกไปอีก
ค่ะ
บ่พอข้าวกันแต่ก็นั่งโศกหญ้าหน้าบ้านอีกเนาะ
ค่ะ
นั่งดึงหญ้าอยู่หน้าบ้านอีกล่ะ
ค่ะ
บัดนี้มาอีกผู้หนึ่งแหม
มาอีก
<laughs> มาอีกผู้หนึ่งมาแต่ทางพุ่นล่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายรอบสองนี่
ผู้ชายคือกัน
ผู้ชายคือกัน
แม่นแต่ว่า
ประมาณจักปี
ตัวนี้เป็น อายุสิ60 อยู่
ผู้เฒ่าเนาะค่ะ
แม่นแม่น
ผู้เฒ่า
พายมาอีกคือกันในบาดนี้
ค่ะ
อ้าว ก็เลยว่า โอ้ยเพิ่นผ่านไปบางหันพ่อใหญ่นี่หนูก็ซื้อนำเพิ่นอยู่นี่ ซื้อเลขใดล่ะนางนี่เด้ตาก็เอาให้เพิ่นเบิ่งเนาะนี่เด้ซื้อ0
อืม ค่ะ
044นี่ก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย อันบ่ซอยพ่อใหญ่อีกแน่บ่จักใบเพิ่นว่า
เออ
ทางนี้ก็โอ้ยคือสิให้ซอยดูแท้เนาะบาดนี้
เออ
อัน ก็เลยว่า โอ้ยจักสิซื้อตัวใดเงินก็บ่มีเนาะ บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า อันได้ยินเขาว่าเลขมันสิออก375เพิ่นว่า
375
ทางนี้ก็
อืม
แม่นบ่พ่อใหญ่แม่นแล้วว่าเนาะ
เออ
ทางนี้ก็มักเลขมีอัน
375
แม่นก็มักเลข75บาดนี้ในความฝันนั่น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอัน ยืมเงินน้องฟิล์ม เพราะว่าน้องฟิล์มเพิ่นสิมีเงินออมเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยว่าน้องฟิล์มอันให้แม่ยืมเงินมาซื้อลอตเตอรี่แหน่ก็เลยว่า
ค่ะ
น้องฟิล์มเพิ่นก็เอาเงินให้
เอาให้จักบาทในความฝัน
ใบร้อย
ให้ใบร้อยแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นขายอันใบละ100เนาะ
ค่ะ
ก็เลยซื้อเอานำเพิ่นอีก <laughs> แต่อยากหัวเจ้าของค่ะ
ให้จักใบ ให้ใบร้อยน้องฟิล์มให้
อัน น้องฟิล์มให้ใบเดียวเพราะว่าถามพ่อใหญ่ลอตเตอรี่ว่าเพิ่นขายใบละ100เพิ่นว่า
อืมค่ะ
ทางนี้ก็โอ๊ย หาซื้อก็ซื้อวะ
ก็เลยได้มาสองใบ
แม่นได้มาสองใบ
อืม ค่ะ
044กับ375ค่ะ
044 กับ 375
044 กับ 375เนาะ
แม่น
น้าตาเพิ่นก็ได้ซื้อลอตเตอรี่นำพ่อใหญ่สองพ่อใหญ่
แม่น
นี่
คนละใบ
พ่อใหญ่สองพ่อใหญ่บ่แม่นสิ29บ่บ่แม่นพ่อใหญ่ผู้หนึ่ง
เก้าเก้า
แล้วก็ผู้ชายผู้หนึ่งเนาะ
ผู้ชาย กลางคนเนาะกลางคนผู้หนึ่งประมาณ40ปี
แม่น แม่นแต่ว่า
แล้วก็ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
แม่นได้ยินเพิ่นว่าคันฝันเห็นผู้ชายน่ะมันสิมีเลข6พุ่นน่ะ
อืม
คันเห็นผู้เฒ่านั่นก็มีเลข9
เก้ากับหกกับตัวเดียวกันเนาะหกเก้า
แต่ว่า เพิ่นให้เป็นโตมาดะเด้
แม่น
เท่ากับเอาตัว
เฮาก็บ่ต้องตีติเฮาก็เอาแต่โตที่อันเพิ่นให้มาล่ะเนาะ
ก็เลย แม่นน้าตาก็ยังในความฝันยังคิดจากหัวเจ้าของอยู่ได้โอ๊ย
อืม
คันแม่นเขาอันกายมา10คนก็สิบ่แม่นสิซื้อ10คนบ่ก็เลยว่า
อื ม
ในความฝันน่ะนะแต่ว่า
ก็ได้สองขุมเนาะ
แม่น
ตัวเลข
ก็ได้
ก็ได้มาแล้วเนาะครับเนาะบ่ต้องตีกับผู้เฒ่าเนาะครับเนาะหรือ
แม่น
ค่ะ
ว่า FC ท่านใดอยากตีเพิ่มก็
บัดนี้
แล้วแต่พิจารณานะครับเนาะว่าท่านผู้ชมอยากตีเพิ่มบ่นะครับเนาะ
แล้ว ค่ะ แล้วแต่ มัก
ครับ
เนาะแล้วแต่เพิ่นสิตีเอา
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี่ก็ตามหน้าตาเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะเพราะว่า
แม่นค่ะ
ตัวเลขเพิ่นก็ให้มาแล้วครับผม
ค่ะนัด
คนแรกนั่นก็ ซื้อนำเพิ่น044ใบแรก
ค่ะ
ผู้ที่สองก็เพิ่นก็บอกว่า
044
มันสิออก375เพิ่นว่า
อืม
375
วันที่สองกับ375 เนาะค่ะ
แม่นน้าตานั่นเคยฝันอยู่ ตอน
เคยฝันแบบนี้แม่นบ่
เคยฝันไอ้ ช่วง ประมาณเดือนมีนา
ค่ะ
เคยฝันเดือนมีนาเพิ่นว่า
ฝันประมาณใดฝันแบบนี้
ฝันคล้ายๆแบบนี้ล่ะค่ะฝันเพิ่นว่า
ค่ะ
อัน เลขออกเพิ่นว่า เลขออกแล้วเด้อเพิ่นว่าเนาะตัวนี้ล่ะ80เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ยามมื้อเช้ามา80หรือ09นี่ล่ะจำบ่ได้คือกัน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ฝันแบบจั่งซี้ล่ะบัดนี้ก่อนมื้อเลขออกน่ะตาฝันน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ยามมื้อเช้ามาก็ไปซื้อ ถูกเลยค่ะพี่น้อง
ถูกอีหลีแม่นบ่
เงิดคือกันแม่นออก
ฝันคล้ายๆกันแบบนี้ฝันว่ามีคนว่าจั่งซี้
แม่ น
อืม
ตัดแบบว่าตัดคือฝันสามตัวก็ตัดหน้าตัดหลังเอาจั่งซี้
ตัดเลนเอา
แม่นมันสิหมุนในสามตัวนี่
ค่ะ เพราะว่ามันจั่งสิบ่พลาดเนาะ ดักไว้เนาะ
แม่น แม่นดักไว้
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
น้าตามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะ
ค่ะ
ฝันส่ำนี้ล่ะค่ะก็ยังอยากหัวความฝันเจ้าของอยู่ค่ะ FC
ค่ะ บ่เป็นหยังนี่ล่ะเพิ่นสิให้โชคใหญ่เนาะค่ะ
ก็
ได้มา
เนาะ
จั่งว่าโอ๊ย
แล้วครับเนาะ
ค่ะ
ได้ลอตเตอรี่ทั้งสองใบเนาะครับเนาะ
เขามาแม่นเขามา10คนก็สิบ่ซื้อ10ใบบ่น้อวะในความฝัน
อ้าว เพิ่นให้โชคล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้น้าตาเพิ่นฝันดีเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆเด้อค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้าตา
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าตาเนาะค่ะเลข3ตัวค่ะ 044 044 375 375งวดวันที่1ตุลาคม 2566 ค่ะ เป็นเลขที่คนขายลอตเตอรี่เพิ่นให้กับน้าตามาเนาะค่ะเนาะ ที่น้าตาเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ใบแรก044 ใบที่2 375 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมก็ไปตัดเลนเอาเนาะค่ะ ตัดไปตัดมาค่ะเทื่อได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับน้าตาค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันเนาะค่ะย้ำคือแนวทางเนาะค่ะ แนวทาง เป็นแนวทางของน้าตาที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวนิ้งพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ